ไปก็ได้จ้ะ
เขาจัดงานกันที่นี่เหรออีเพียง
รีบไป
จัดที่นี่แหละทิศบุรพา
ไม่เห็นประดับไฟอะไรเลยมืดตื้อ
สว่างปกตินะ
เฮ้ย
พวกเดียวกัน
มีเรื่องกับกูเพื่อน้องกู
ไปไป
เอาน้องกูไหม
มันเกิดการเข้าใจผิดลูกจวน หน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าให้เจ้าบ่าวเขา
ว้ายน้องอะไรจ๊ะ
สวมแหวนเพชร
อุ้ย สวมทำไมอ่ะอีกนิดเดียวจะได้อยู่แล้ว
แต่
รีบเห็นเจ้าสาวแล้วตื่นเต้น
นี่เอาแล้ว
เสียดาย
อ่าลดหลายรอบแล้วเนี่ย
ไอ้หนู
เออ
เบียร์ใส่ลูกกระสุนแล้วนะเดี๋ยว
นี่ปั่นน่าดูเลยนะ
เออ
ส่งตัวเข้าหอเรียกตา
อุ้ย
ดับไฟให้มืดที่เหลือตาเคลียร์เองลูก
อะ ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ ปากแบะหมดแล้ว
หลายจริงๆเลยมึงไอ้ขวัญชัย มึงทำน้องกูท้อง โน่นโน่นคนโน้นไม่ใช่คนนี้ โน่น
เรียบร้อยเรียบร้อยนะเฮีย
อ้าว หลวงตา
อืม
โอ้สบายดีนะ
อ้าว
อีหนูเคยมีเคยมีผัวเป็นฤาษีไหมลูก
เฮ้ย
ยังไม่เคยค่ะท่าน
แทนที่จะโมโหไปรักไปชอบผู้อื่น เดี๋ยวเมียก็ตีตาย
มางานแต่งงานใช่ไหมนะหนาเฮ
ก็ใช่นะสิ ยิ่งลมไม่ดีอยู่
เป็นไรหนาเฮ มางานแต่งงานใช่ไหมนะหนาเฮ
ก็ใช่นะสิ
มาบวชมั้ง เป็นไรหนาแฮอีกเลยเนี่ย มางานแต่งงานใช่ไหมนะหนาเฮ
ก็ใช่นะสิ
ไปกินลังแตนที่ไหนมากันนะหนาแฮ อ้าว ไม่เห็นมีใครเลย มาครบแล้วหนาแฮ
แขกเหลือมาแล้วเนาะโอเคหน่าแฮ คือว่า เสด็จพี่ไปต้อนรับแขกนะหน่าแฮเดี๋ยวเดี๋ยวจะช้าเดี๋ยวไม่ทันการ
ฮะ เดี๋ยวพี่พี่ต้องออกไปต้อนรับด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิมันเป็นธรรมเนียมมันเป็นประเพณีของเมืองนี้เจ้าบ่าวเนี่ยนะต้องออกไปต้อนรับแขกเหลือนะหน่าแฮ
กี่ขจร คือ พี่ว่า เห็นนางสนมออกไปต้อนรับแล้วน่ะเดี๋ยวแขกน่ะเขาจะรอนาน
เมืองนี้แหละ แหม มันไม่ได้มันไม่สมเกียรตินะหน่าแฮเอาไปต้อนรับหน่าแฮ
นะ พี่ว่า พี่ว่าแต่งเลยดีกว่า
ออกไป ออกไปต้อนรับก่อนนะหน่าแฮ
คือ
ไปก่อนนะหน่าแฮ
พี่ต้องออกไปด้วย
แม่ชอบให้ของขึ้นตลอดเลยนะหน่าแฮ
ไปก็ได้จ้ะ
เขาจัดงานกันที่นี่เหรออีเพียง
รีบไป
จัดที่นี่แหละทิศบุรพา
ไม่เห็นประดับไฟอะไรเลยมืดตื้อ
จริงเหรอ สว่างปกตินะ
ใช่เปล่า หลวงตาไปไหนวะเนี่ย
คอยดูนะ ดูสิ มีลูกมีเมียหนีมาแต่งงานใหม่ได้ยังไง
รู้ไหมแม่ ที่ไม่อยากให้จัดงานแต่งนะเพราะอะไรรู้ไหม
เนี่ย เฮ้ย
ก็ กิ่งขจรนี่เป่าประกาศไปทั่วเลย แล้ว ถ้าเกิดว่าบรรดาเมียเมียฉันรู้ขึ้นมาเนี่ย ฉันตายแน่เลยเนี่ย ทำไงดี
ให้เจอ โอ้ชีวิตเพจตัวต่างหากผู้ชายเจ้าชู้มีลูกมีเมียแล้วนี่ไม่มีเมียใหม่ได้ยังไงเนี่ย
มีใครมาไหมนะ
จะด่าไม่ไม่ซ้ำคำกันเลยคอยดูนะ
แม่จ๋า
อยู่ไหนอยู่นี่
แม่ อ้าว
อ้าว
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
ต้อง
ปากแบะหมดแล้ว ไม่เปลี่ยนนะ
อีเพียงนั่นผัวมึงเหรอ
อยู่นี่
นี่น้องมึงอยู่โน่น
เอ้า หลวงตา
มึงเอาหน้าม้ามึงขึ้นหน่อยสิ
ทำไมล่ะ
จะได้มองเห็น
ไม่เอาจ้างมา
เห็นไหม ยังไม่ทันไรเลย มาแล้วหนึ่งเจ้า แล้วเมียที่เหลือจะรอดไหมเนี่ย
มาตั้งไกล
ไม่น่าเลยกิ่งกระจร แต่งเงียบๆก็ไม่ได้
ยังไงก็ต้องเจอ เจอเพราะตัวดี
อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ
อ๋อ นี่ นี่
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ ยืนอยู่ตรงนี้กันนะ
กลับแน่นะเพคะ
กลับดับแน่จ้ะขวัญเดือน
กลับนะเพคะ
จ้าเดี๋ยวพี่มานะ
เพคะ
มาแล้วสอง สาธุเจ้าบ้านเจ้าเมือง ขอให้ลูกช้าง รอดพ้น จากเรื่องไม่ดีด้วยเถิด ถ้าเกิดว่าลูกผ่านพ้นไปได้ ลูกจะเอาไก่สดมาถวาย
อืม
หลายจริงๆเลยมึงไอ้ขวัญชัย มึงทำน้องกูท้อง
โน่นโน่นคนโน้นไม่ใช่คนนี้ โน่น
ใคร ปิดหน้าปิดตา มาแล้วสอง อีกคนหนึ่งก็จะครบแล้วเมียเรา
จะเห็นไหม
จะมาไหมนะ
ไม่เห็นแล้วมั้ง
อ้าว นี่นกที่ไหน
อยู่นี่ไม่ต้องเลย
อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆแต่พี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ
อืม พูดแล้วนะ
ไม่เอาไม่พูดนะ แต่พี่ไปพาไปต่อขนตาล่างใหม่นะ เปลี่ยนร้าน
ยืนรอตรงนี้นะจ้า
นี่มันเส้นใหญ่ไปนิดนึง
เห็นชัด
ดูดันพี่อาย
อ้าว มามาพูดอาจารย์รักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเธอเพื่อกลับกับเธอบ้างนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
โอ้ย เล่นกันนานนะผากร้อนไปหมดแล้ว ไอ้หนูไม่สงสัยตาเลย
สงสัยอยู่แหละแต่ปล่อยให้ร้อน
อะไรเรื่องนี้มีเดอะฮักด้วยเหรอ
เดอะฮักไม่รู้อ่ะไม่มีเดอะทักเลย อย่าส่องมากลูกเดี๋ยวฝ้าขึ้น
เดี๋ยว แกเป็นใครเนี่ย ใครอ่ะ
ใคร
อะไรมา รักเธอแน่ๆเมียฉัน
ฉันเป็นเมียของเธอ เมียเดียวเมียหนึ่ง
นี่เมียฉันครบแล้ว
รู้แล้วฉันเป็นเมียหนึ่งเมียเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว
เมียหนึ่งเมียเดียวของใคร
ของเธอนั่นแหละ
โอ้ย
ตอนไหน
ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็มาทางนี้สักที ตาจะบอดอยู่แล้วส่องเลยนักหนา
เมียใครตอนไหน
ตอนเป็นม้า
โอ้โห ตาคนนี้เป็นเมียม้าซะด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อยนะเฮีย
อ้าว หลวงตา
อ้าว
โอ้สบายดีนะ
อ้าว
ไม่สงสัยแสงที่หัวเลยเหรอ
อ้าว
ใช่
แสงเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เอ่อครบแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วนะแฮ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
แล้วแขกเรือเรียบร้อยแล้วนั่นใครน่ะที่ตามมาด้วยน่ะ
จ้ะ อ๋อ หลวงตา
หลวงตามาด้วยเหรออ๋อเป็นเจ้าพิธีเหรอฤาษีอ๋อ
เจ้าพิธีเป็นเจ้าพิธี
เลินพร
ท่านค่ะท่านค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรทำไมหน้าแดงเถือกเต็มหน้าเลยคะท่านเออไม่ทราบว่าเป็นรอบเดือนหรือเปล่าคะท่าน
เจ้าสาวเอาอะไรมาปะปนกันหน้ากูอีกแล้ว
คือเห็นหน้าแดงเต็มไปหมดเลยนะคะท่าน
โดนนกจิกจ้ะ
อ๋อนึกว่าเป็นเดือนนะคะท่าน
อีหนูเคยมีเคยมีผัวเป็นฤาษีไหมลูก
เฮ้ย
ยังไม่เคยค่ะท่าน
แทนที่จะโมโหไปรักไปชอบผู้อื่น เดี๋ยวเมียก็ตีตาย
เรียบร้อยอ่ะมโหรีเชิญจ้ะเดี๋ยวแต่งเลยนะอ่ะแล้วแล้วก็ไปเอาไปเอาหอยมา
หอยอะไรให้หนาเฮ
หอยมึงละมั้งหอยสัง
แล้วก็ไม่บอก
เออเร็วเข้า
คนทั้งงานใช้เราอยู่คนเดียวเนี่ยอะไรนักหนา
โอ้โหบ่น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  ตายแล้ว บ่นจริงๆเลย
ไม่ค่อยได้ทำอะไรพอใช้ทีกระบนอีสัตว์ กูด่าได้พี่สาวกู
โอ้ทำไมไม่ติดกิ๊บนั่นเนี่ย
อืม อืมเสด็จพี่
เขายังบอก
แต่งงานแล้วนะ
อย่าแต่งตัวมักง่าย
เออ
ยินดีต้อนรับน้องเขยแห่งเมืองขานาแฮ ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆนะนาแฮ
ไปค่ะ
พ่อปู่มินทรา
ไม่ใช่
พี่ขจรพี่ยินดีด้วยนะนาแฮ
ตาเพื่อนตาปะเนี่ย
เขาไม่แต่งหน้าแต่ทำไมเขาแก่เท่าตาเลยลูก
อุ้ย
ตาจะขอเป็นคนลดต่อไป
อุ้ย มีพระมีเจ้าฤาษีมาอวยพรนะ
ขอบคุณหญิงสาวเมืองขานาฮี
นะ
กูไม่ใช่คนเมืองนี้เนี่ยจะไปรู้ไหมล่ะ
ตา
วันนี้เป็นงานมงคลแขกเหลือมากล้นมากันมากมาย
นี้
มากันทั้งหญิงทั้งชายมากันมากมายส่งเสียงก็ให้เอ็ด สอนรามเขาเป็นเจ้าภาพกินกันลาบคาบลาบหมูลาบเป็ด วันนี้ส่งตัวเข้าหอเจ้าบ่าวแล้วก็จะต้องเหนื่อยต้องเหน็ด
อุ้ยชอบ
เจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงกินกันตาแจ้งไม่สี่ก็เจ็ด
กระทิงแกง
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าให้เจ้าบ่าวเขา
ว้าย ร้องอะไรจ๊ะ
สวมแหวนเพชร
อุ้ย สวมทำไมอ่ะอีกนิดเดียวจะได้อยู่แล้ว
แต่ เออ
เลยไปสวมซะได้เสียดาย
ได้สวมไม่ได้เพราะว่าดื่มกระทิงแกง
ทิงแดง
กินร้อง
จริง
เรากระทิงแจงอยู่บางทีได้ยิน
รีบเห็นเจ้าสาวแล้วตื่นเต้น
นี่เอาแล้ว
เสียดาย
อ่าลดหลายรอบแล้วเนี่ย
ไอ้หนู
เออ
เบียร์ใส่ลูกกระสุนแล้วนะ
นี่ปั่นน่าดูเลยนะ
เออ
ส่งตัวเข้าหอเรียกตา
อุ้ย
ดับไฟให้มืดที่เหลือตาเคลียร์เองลูก
นั่น
ตาชอบแบบนี้นะ
ตายังมีแรงอยู่แล้วเนี่ย
ตาชอบหน้าลายลูก
ตาจะไปทำไฟให้
ได้หรือยังเนี่ย
หมดหรือยัง
ใจ ไม่ชอบ ไหนดูสิอยากเห็นหน้าเจ้าสาวจะสวยสักแค่ไหนเชียว หน้าลายยังกับไก่เขี่ย ทำไมสูงป่องแบบนี้ไม่ชอบหรือไง
ชอบ
ขอให้ผัวเป็นน้ำมัน เมียเป็นไฟ
อุ้ย
เจอกันทีไรก็ลุกพึบลุกพึบ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวพาไป
ไปไหน
ท้องตาล่าง
ใจเย็นน้องผักบุ้ง
เล่นใหญ่ไปนี่
อะไรเนี่ย
ตลกหรือไงฮะ
อื
ชอบชอบ
ม
ดอลลี่อาย
เป็นสาวเกาหลี
นี่คู่แข่งกับปอยตีชดา
เขาคือ
ปอยชอบตีกับตา
เอ้ย
ไม่เคยจ้ะ ตูดกระมังเลย
เขาว่ามึง
รู้แล้ว
อ้าว แหม นี่เหรอเจ้าสาว ดูไม่ได้เลยหน้าก็ลายไม่รู้ว่าตรงไหนลายบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตาเอ็กซเรย์ให้ลูก
เฮ้ย
หลวงตาจ้องจะเอ็กซเรย์หมดตลอดเลย
ชอบหน้าลาย
ถือศีลยังไง
มีเมียแต่ละคนเนี่ยเลือกได้ดีจริงๆเลยนะทำไม ชอบแต่คนแก่ๆแล้วยังไงกันฮะ
อุ๊ย
คนแน่ๆ
เขาแค่เกิดก่อนเท่านั้นเอง
พูดมาได้ชอบแต่คนแก่
เออ
ใช่
ๆลิเกเรามีสาวกี่คนลูก
พูดยังไงอะฮะ
สาวหลายคน
แต่สาวรุ่นรุ่น
พูดยังไงเลย
ว้าย หลวงตา ท่องคาถาภาษาหน่อยหน่อย
ไม่ได้ลูก
หอยแตกหมดแล้ว
คาถานี้ใช้กับเมียอย่างเดียว
ยอมไม่ลงแล้ว
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
ตักนั่งนานเลย ตักน้ำสัง นี่
ปากก็แบะอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
พวกเดียวกัน
มีเรื่องเพื่อน้องหัว
ไป
เอาน้องกูไหม
มันเกิดการเข้าใจผิดลูกจวน
หมันไส้นะ แหม เป็นหนุ่มเข้าหน่อยละเมียเป็นเข่งใช่นะ
ทำไงได้เล่ากระดวงมันพุ่งอะ
แหมศรรามมีเมียเป็นเข่งตาก็มีเมียเป็นเข่ง
ว้าวเมียเยอะเหรอ
เออตาได้กับเข่ง ประชูด้วย
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้ไม้เท้ากระบอกตีกันชกเชงชกเชงชกเชงโอ้ย นี่อะไรเนี่ยเอ้า นี่อะไรกันเนี่ยเดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุดก่อนมโหรีมโหรูหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดเจ้าพี่ เบรกเบรกนั่นน่ะแฮ จะไปไหนน่ะแฮมานี่เลยมานี่เลยมานี่มานี่มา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  มาคุยให้รู้เรื่องสิเนี่ย
จ้ะว่าไงจ๊ะ
นี่อะไรกันน่ะแฮ ดูสิคนนั้นหมาก็คอนขวักคนนี้ก็คอนขวัก เขาเป็นใครกันเนี่ยนะบรรดาเนี่ยฮะ
ที่มาเนี่ย
บอกเลย
ใช่ทั้งหมดเนี่ย
เมียทั้งหมดเลยจ้ะ
อ๋อ เมีย เมียหมดเลยเหรอตายแล้วมีเวลาสามชั่วโมงเนี่ยนะเป็นคนนะนะแฮเมียเยอะขนาดนี้
นี่ ฉันจะขอแนะนำตัวนะฉันเพชรราเมียคนแรกอย่า
วิ ฉันเพียงใจเมียคนที่สองมีลูกด้วย
ส่วนฉันขวัญเดือนเมียคนที่สามเด็กสุดด้วย
ส่วนสัน
อะไร
พระฤาษีโคตเมต
ไงเราไม่จะโคตมะ
สันเมียคนที่สี่
คือ
ได้กันในอาสมพระเวทจ้ะ
คนละเรื่องแล้วฉันขอแนะนำตัวฉันกลิ่นขจรเมียคนสุดท้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะหน่อย
ยอด
นี่นี่จะมากไปแล้วนะ
ไม่ไปยอม เด็กสุด
อย่าไปยอม
ไม่เป็นเมียตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่มานะ
เจ้าพี่ท่านควันชัย ไปไหนแล้ว
ทำไม
จงเห็นใจ เมียบ้าง
เห็นอะไร
ว่าเห็น ฤทธิ์มันหรือยังพูดดีๆนะจำพวกอีนางแสนเปรี้ยว
ทำอะไรฮะ ออกจะแล้ว
จำพวกอึ่งอ่างข้างคก
ทางคก
จำพวกจิ้งจกตุ๊กแก
หางตา
มาร้องร่าวิ่งแล
ใจเย็นๆนะ
ดูแล้ว
เออ
มันน่าหวาดเสียว ดูหรืออีพวกหมาวัด
นี่จะมากไปแล้วนะ
มาลุมกัดกันเกลียวเฮ้ย
พี่
ว่าใครเนี่ยหนาแฮ
ไปทางนี้เลย
อ่ะ
พี่ เดี๋ยวทำแบบนี้เนี่ย เพราะว่าหนู คนนั้นก็จองคนนี้ก็จองทำไมเจ้าของกันไปหมด
มีรอยลบนะ
มาพูดเชิญตัดบท
เพชรา
ให้เรานั้นอดคงเกี่ยว
สู้เขาพี่ลมพร
จะพูดทำศึกชิงชู
ใจเย็นๆนะ
ให้คนเขารู้ เลยเชียว
เดี๋ยวพี่กลับด้วยนะ
อย่ามาว่าหนูนะ
ไปเลย
โอ๊ย
โปรดฟังเหตุผล เมียคนสุด
เธอ
เก่งมากเลยวินยู
เธอนั่งขวัญชัยเจ้าพี่
จ้า
คนไหน ดีคนไหนไม่ดี
อย่าว่าอย่าง
ขอร้องเจ้าพี่
ไม่ต้องไปเลย
อย่าเกี่ยว
ไม่
จะเกณฑ์ทหาร
ไม่
สักหนึ่งกองพล
มาไปก่อนไปก่อน
มาช่วยกันปน
ฮะ
ช้างเปรียว
นี่อะไรกันเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เจ้าพี่
ไม่ยอม
ไงเนี่ย
จ้า
ไหนบอกไม่เจ้าชู้ไง
ไม่เจ้าชู้
ที่ท่านขวัญชัยดูหรือ
เดี๋ยว
ทำไม
ใครๆก็แย่ง
ดูที่เมียเยอะขนาดเนี้ยต้องแบ่งให้เป็นสัดเป็นส่วนมันไม่งั้นไม่ยอมแน่หนาแพร
จ้า แล้วจะแบ่งยังไงอ่ะ
แบ่งให้ดีนะเดี๋ยวแบ่งเองฉันพลิกจะตัด
ยังไง พาแรง
ยังไง
แล้วตัดแบ่งไปเป็นเสี้ยว
เขาพูดอะไรนะ
เอ้า
ท่อนที่หนึ่งท่อนหัว
ไปไหน
ยกให้เป็นผัวเพชรรา
ทำไม
ส่วนท่อนขา ต่ำกว่าเพื่อนยก